สะเทือนอาเซียนครับ ทีมชาติไทยโชว์ระดับโลก แลกเดือดฟิลิปปินส์ไปแบบสุดมันครับ สุดท้ายเราก็เอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซต คือฟอร์มร้อนแรงมากครับ หลังจากคว้าแชมป์สำหรับศึกวอลเลย์บอลชายของเราครับ ในศึกซีวีลีก ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่สองครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็สามารถเอาชนะเวียดนามได้ สามต่อศูนย์ เซตไปแบบสุดมันเหมือนกัน แต่ว่าเกมนี้จะมันกว่าครับ เกมที่สองเนี่ยเราต้องโคจรมาพบกับฟิลิปปินส์เรียกว่าโคตรมันเลยครับเกมนี้คือฟิลิปปินส์เองก็ไม่ยอมเรา ถือว่าไล่บี้เรายอดเยี่ยมพอสมควรเลยครับ แต่ทีมชาติไทยเราเนี่ยก็มีความนิ่งกว่าครับ และก็มีระบบการเล่นที่ยอดเยี่ยมครับ คืออันนี้ก็ต้องชื่นชมโค้ชปาร์คนะ คือเขาสามารถแก้เกมได้อย่างดี และก็มีสไตล์การพูดกับนักกีฬาเนี่ย ไม่รู้พูดยังไงครับ คือหลังจากที่แก้เกมปั๊บนักกีฬาเนี่ยใจสู้กันทุกคนนะครับ คือโค้ชทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ถือว่าแก้เกมครับ โค้ชของฟิลิปปินส์เองก็แก้เกมดีครับ แต่สีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียด เพราะในช่วงที่ทีมนำเนี่ย แต่สุดท้ายเราแก้เกมปั๊บ เราก็พลิกกลับมาขึ้นนำครับ ซึ่งเซตที่หนึ่งเนี่ยถือว่าเกมสูสีมากครับ คือได้กันแต้มต่อแต้ม เราได้ฟิลิปปินส์ได้ เราได้ฟิลิปปินส์ได้ ผลัดกันแบบนี้แหละครับ แต่สุดท้ายช่วงท้ายเซตก็เป็นเราอีกครับ ที่สามารถแซงได้อีกครั้งหนึ่ง เราก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ครับ และเซตที่สองเนี่ยรูปเกมก็ยังเหมือนเดิมครับ ผลัดกันได้ผลัดกันเสีย แต่ว่าไทยเราคือยังนิ่งกว่า และก็มีการแก้เกมจากโค้ชปาร์คที่ดีกว่า ในเกมนี้เนี่ยเราก็น่าจะส่งชุดตัวจริงยืนหลักๆอยู่นานเลยครับในการเจอกับฟิลิปปินส์ คือจนแต้มหักเราถึงค่อยทยอยเปลี่ยนตัวเล่นใหม่เข้ามา เกมนี้โค้ชปาร์คเองก็เน้นพอสมควรเลยครับ เพราะว่าฟิลิปปินส์เองก็มาแกร่งเหลือเกินครับ จุดเด่นของฟิลิปปินส์เลยก็น่าจะเป็นเรื่องของการบล็อก ขึ้นบล็อกดีครับทั้งเซตหนึ่งและก็เซตที่สอง แต่ว่าเราก็แก้เกมครับ ตีดีมีจังหวะหลอก มีแท็กติกการเล่นที่แพรวๆมากครับ สมกับเป็นแชมป์เอเชียจริงๆ ดูสนุกครับแบบนี้เล่นกันได้ใจและเล่นดีมาก เซตสองเนี่ยเราก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ห่างกันถึงห้าแต้มครับ และเซตที่สามเนี่ยก็ค่อนข้างห่างเลยครับ โดยหลังเกมก็มีแฟนของเวียดนามออกมาบ่นเหมือนกันนะครับ ว่าไทยเนี่ยทำไมถึงเก่งอย่างนี้ครับ และก็อยากจ้างโค้ชเกาหลีเหมือนเราครับ เพราะว่าโค้ชปาร์คเองเป็นโค้ชที่แก้เกมเก่งมากครับ คือระบบการเล่นแพรวๆจริงๆครับ มา สามสี่ เดือน แต่ว่าทำไทยเราประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ล้มทุกทีมเลยในอาเซียน หลังจากที่ซีเกมเนี่ยเราแพ้เกือบทุกทีมครับ แต่ว่ามาครั้งนี้ทุกทีมแพ้เราหมดเลย ซึ่งแอดก็มีคลิปไฮไลท์บางช่วงบางตอนให้คุณผู้ชมรับชมกันเหมือนเดิมครับ เรียกว่าแต่ละจังหวะสุดมันและก็ยอดเยี่ยมมากสำหรับไทยเราครับ เอาเรามาดูที่จังหวะนี้ครับ เป็นฟิลิปปินส์ที่ได้เสิร์ฟและดูอุเราครับ ขึ้นฟาดโอ้โหไม่ได้ แต่ว่าฟิลิปปินส์เขาเอาคืนครับเนี่ย เรายังเหนียวครับ และดูสามเมตรกลางหยดหยอดไม่เหลือครับ โอ้โห สวยครับแต้มนี้ ถือว่าลูกเล่นแพรวๆจริงๆครับและดูจังหวะนี้โอ้โหบอลเร็ว น่ากลัวมากครับตีลูกนี้ พลิ้วโอ้โหแรงมากครับจะรับยังไงนะครับฟิลิปปินส์ และอีกหนึ่งจังหวะครับเราเสิร์ฟฟิลิปปินส์เอาบ้างครับเนี่ย คืออย่างที่เอสบอกครับฟิลิปปินส์เนี่ยก็เขาก็มีลูกหนัก และก็การบล็อกเนี่ยยอดเยี่ยมเลยครับเนี่ยตีทะแยงจังหวะนี้เราก็รับไม่ทันเหมือนกันเลยครับ และดูเป็นฝั่งเราที่ได้บุกบ้างครับตีคืนได้ครับโอ้โห เกมสูสีนะครับ แต่ว่าความนิ่งก็ยังเป็นไทยนิ่งกว่ามากดูครับจังหวะนี้ซัดเปรี้ยงเข้าไปครับโอ้โห ขนาดนอนก็ยังรับไม่ทันครับเกมนี้ และดูอีกหนึ่งจังหวะหยดยอดไม่ได้เอาละครับฟิลิปปินส์บ้างสามเมตรกลางอุ้ย โอ้โหลงเฉยเลยครับ แม่แทบไม่ได้วิ่งครับเมื่อกี้ผู้เล่นฟิลิปปินส์ แต่ว่ากระโดดตีแล้วเรารับไม่ทันครับ อีกหนึ่งจังหวะโอ้ยสามเมตรกลางเราบ้างครับเนี่ย เอาคืนได้แบบสะสมใจเลยครับ บาเรนครับดูครับโอ้โห ใครจะไปรับเหรอครับปล่อยโล่งแบบนี้ ชะล่าใจไปหรือเปล่าครับฟิลิปปินส์แล้วฝั่งฟิลิปปินส์เอาคืนสามเมตรกลางติดบล็อกโอ้โหเลยเป็นแต้มของเราครับ บล็อกได้ยังไงครับอนุรักษ์อีกแล้วครับคนนี้เนี่ย โอ้โหยอดเยี่ยมครับเกมที่แล้วก็เป็นเดอะแบกเลยครับอนุรักษ์ ทั้งบล็อกทั้งตีเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆครับและดูบอลสามเมตรกลางของเราครับโอ้โห ไม่เหลือซากครับแบบนี้ ดูครับสามเมตรกลางแล้วฟาดจุกๆเลย โอ้โหแหวกอากาศไปเลยครับ เอามาดูอีกหนึ่งจังหวะแล้วเสิร์ฟโอ้โห งงตาแตกเลยครับฟิลิปปินส์ เสิร์ฟได้ยังไงครับแบบนี้แล้วสามเมตรกลางอีกแล้ว โอ้โหสุดมันจริงๆครับ ดูครับเนี่ยแหละครับ ใครจะไปรับเลยครับแบบนี้ โอ้โหแรงมาก ฟิลิปปินส์บ้างครับเนี่ยโอ้โหเรารับได้ รับได้แล้วสามเมตรกลางเอาคืนแม่ น่าเสียดายครับติดบล็อก คือเป็นจุดเด่นของเขาจริงๆนะครับเกมนี้ฟิลิปปินส์ได้แต้มจากการบล็อกเนี่ยเยอะมากเนี่ย ถือว่าก็เป็นความยอดเยี่ยมของเขานะครับ และดูเราบ้างเราเอาคืนครับเนี่ย อนุรักษ์อีกแล้วครับขยับไปเล่นที่มุมขวา เนี่ยอยู่ไหนก็ฟาดได้หมดครับอนุรักษ์ เซ็งเลยครับผู้เล่นฟิลิปปินส์ คือจะรับยังไงนะครับบอลมุดขนาดนี้แล้วดูเขาวัด ทันไหมไม่ทันครับ มีมาเหมือนกันครับฟิลิปปินส์ คือสูสีทั้งคู่เลยครับ เก่งทั้งคู่ต้องบอกแบบนี้แต่ว่าใครจะพลาดน้อยกว่ากันและเป็นไทยที่พลาดน้อยกว่าครับ ยังเด้งกลับมานะครับแล้วเราอีกครั้งหนึ่งเด้งกลับมาใช่ไหมไม่เหลือเลยครับแต้มนี้ โอ้โห เด้งกลับมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ ดู เนี่ยนะครับขึ้นฟาด สุดสวยจริงๆครับเนี่ยโค้ชปาร์คแก้เกม แล้วโค้ชฟิลิปปินส์เองก็แก้เกมเหมือนกันนะครับแก้เกมเก่งทั้งคู่ แต่ความนิ่งจะเป็นเราครับที่นิ่งกว่า ดูครับแก้เกมมาแล้วก็ขอฟาดหน่อยเถอะโอ้โห ยอดเยี่ยมครับบาเรน พ่อหนุ่มคนนี้ตีดีมากครับ คือซ้ายขวาถ้ามีบาเรนกับอนุรักษ์เนี่ยไว้ใจได้เลยครับแล้วเสิร์ฟได้ด้วยครับ มีโชคครับไทยแลนด์ เนี่ย ได้ครับโอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับ แล้วดูฝั่งฟิลิปปินส์เสิร์ฟมาและเป็นเกมรุกเราบอลเร็วเรียบร้อยครับ เนี่ยนะครับกฤษดาครับ บอลเร็วของเราครับโอ้โห แม่แทบไม่เชื่อสายตาครับ ผู้เล่นฟิลิปปินส์แล้วอนุรักษ์อีกครั้งหนึ่งครับ ตีคมมากครับอนุรักษ์ พื้นที่แคบก็ตีเข้าจังหวะของเขาได้ครับเนี่ย โอ้โหลงท้ายเส้นเลยครับ ถือว่ายอดเยี่ยมครับและก็เป็นไทยนี่แหละที่สามารถซัดฟิลิปปินส์แลกกันเดือดเลยชนะไปสามต่อศูนย์เซตเซตที่สามเราก็ชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบเรียกว่าเป็นหนึ่งเกมที่มันครับฟิลิปปินส์เองก็สู้เราได้และเกมต่อไปเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดครับเราเนี่ยจะต้องพบกับอินโดนีเซียแชมป์ซีเกมสมัยล่าสุดครับและก็ไปแพ้เราในศึก เอ วี ซี Challenge ครับการกลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยอินโดเองก็น่าจะจัดเต็มใส่เราเหมือนกันและเราเองก็น่าจะจัดเต็มครับแข่งนัดสุดท้ายในเลกแรกครับส่วนเลกที่สองเนี่ยจะเป็นชุดที่สองครับที่มาเล่นแทนชุดแรกเนี่ยก็จะไปเล่นคัดเลือก Challenger ครับเพื่อเข้าไปเล่นใน VNL สองพันยี่สิบสี่ ยังไงก็รอตามเชียร์กันครับกับวอลเลย์บอลชายไทยฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากไม่ตามไม่ได้นะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแฟนๆท่านใดมีความเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์จะหนักจะเต็มกันเข้ามาได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ